ชิตาวชิละหัตเถนะสะมุทังอาสุลาสิตาพาตาโลวาสะวัเตเสเตอิทธิมันตโตยัสชีโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุลาธานะเวคษสาเวปจิติสุติติจะปะหาลาโทนมุจีสหสะตันจะพระลิปุตตานาังสัพเพเวโลจะนามกาสันในหิตวาพรลินเสนางลาหุพัดทะ มุปาคะมุงสะมะโยธานิพัฒนเตภิกุนังสมิติงวะนังอาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวาโยตทาคะมุงวะลุนาวะลุนาเทวาโสโมจะยะสะสาสหเมตากรุณากายิกาอากูเทวายาชัดสีโนทสัสเตทะทากายาถเพนานันตตะวานิโนอิธิมันโตฮิติมันโต,น,ตนัมันโตสัตตินโมทัม,มานาภิกขมงภิกุนังธรรมิติงวะนังเวทตโจะเทวาสะหะลีจะอะสมาจะ ทุเวยะมาจันทสัสโปะนิสาเทวาจันทมากูปุรักคิตาสุริยะุปะนิสาเทวาสุริยะมากูปุรักคิตานักขานิปุรักคิตาวาอาโคมันทะวะลาหกาวะสูนางวาสโวเสโทสะโกปาคะ ปุลินทะโททะสเสเตทะธากายาสพเพนานัตตะวันิโนทิมันโตทิติมันโตนะมันโตรัตติโนทั้มานาพิกมุงพิกุลังสัมมิติงวะนังอาถาครูสาครูเทวาชะละมักขิติขาลิวะอริทากาญะโลชาจะอุมาปภะนิภาสโนวะลุนาสหาธรรมมาจะอจจุตาจะอะเนชกาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสะวะ เนสิโนทัสเสตทัทากายาทเพนานัตตะวันิโนอิทิวันโตชุติวันโตนัวันโตนัสติโนฆ์มทัมนาพิกำมุงพิคุณังธรรมิติงวะนังสัมนานาสัมานามานุสามานุสุตตมาคิตถาปะตถสิกาอาโคอาโกมโนปะตถสิกาถาโก ฮะละโยเทวาเยจะโลหิตาวสิโนปาลคามหาปาลคาอากูเทวายั to, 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 to. ัจีโนทเถเตทาทากายาสเพนานัตตะวันนิโนยที่มันโตที่มันโตวันนั้นโต้ทัติโนมมทัมนาพิกามุงพิกุนังแต่ไม่จริงว่านังสุกากาลุมหาอะลุนาอากูเวคณะสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอากูเทวาวิจักขณาสะทามตาหาละคาชามิสกาจะยัจจีโนทนะยังอาคา ปะชุนโนโยทิสาภิวัตสติทะเสตทท่าทากยาสเปนานัตตะวันนิโนยิ่มันโตที่ิมันโตวันนั้นมันโตยัตสีนงโมธมนาภิคามุงพิกุณังตั้มิติงว่านังเขมิตาตุสิตายามากันทกาจะยะชัตจิโนสัมพิตะกาลามเสษฐาโชตินามาจะอาสวานิมานัตติโนอาคูอาถาโูปาละนิมิตาทะเสติทาทากยาสเปนานัตตวันนิโนยิ่มันโตเียิมันโตวันนั้นมันโตยัตสีนโมธมนาพิกามุงพิกุลังตัไมิริงว่านัง ขันเถเตเ,เทวะนิกายาสเพนานะตะัตตวานิโนนามันวะเยนะอาขันชุงเยจันเยสัทิสาสหาปวุธะชาติมัคขีลังโอทตินนะมานาสวังทักเขโมคะตะลังนาคังจันทะวะอะสิตาติตัง สุพามาปะละมะโตจะปุตตาอิทธิมัโตสหสันนังกุมาโลติโจสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสสะพระมมะโลกานางมหาพรมมาภิตินทะติอุปป,ป,ป,ปปันโนชุติมันโตพิจมากายโยยะชัดสิโสทาเสทะอิสลาอากูปัจเจกวะสะวัวติโนเตสันจะ มัชโตอาคาหาลิโตปะสิวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมมเกม,เตม,เตมตาตะเสนาภิกามิปัสกันหัตะมันทิยังเอทะคันหทะ,ะทะพระทัตทะตาเคนะพันธะมัตธุโวขามันตาปะลิวาเลทะมาโวมุตจิทะโกจินางอิติ ัตถามหาเสนโนกันหาเสนังอะเปสยิปานินาตะละมาหัจจะสลังกัดตะวานะเพละวังยะถาปาวุตธโธกเมโคทะนะยันโตสะวิชุกโกตถาโสปัจจุทาวติสัง กุโธอะสย,ยังวเสตันจะสพังอภินญ,ญายะวะวคิตวานะจาก,กุมาตะโตอามันตะยิทถาสาวะเกสารเนละเตมาลถีนาวิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเตจะอาตัปะมะกะลุงสุตวาพุทธะสาธานาวีตะลาเกหิปากามุงเนสังโลมปิอิชยุงสัเพวิ ิตะสังคาม,มาพระยาติตายัตสิโนโมทันติระหะูเตหิตาวกาเตชะเนสุตาติบทวดจุลชัยยะปะกอนนามโมเมพุทธเตชะสาตะละนะตะยะธรรมิกาเตชะปะสิทธิปะสีเทวานารายะปะละเมสุลาสิทธิธัมมาจะอินทาจะ จตุโลกาคัมพีลักขะกาสูดทาภูตุงคังคาจะสะพัมมะชัยยะปะสสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยะชยะทะ,ะนิทะ,ะนีอุทธิอุทธีนทิณท,ทีชัยยะชัยยะฆะคนละตนละนิสัยนิไลใสเสนะเมรุราะชะ พละนะละชีชัยยะชัยยะคัมพีละโทมพีนนาเคนทะนาคีปีชาจะภูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานะมุขชาชัยยะชัยยะวะลุนนะมุขศาสตาชัยยะชัยยะจำปาธิลาธินาคะกุลละคันตก ชัยยะชัยยะคันชะคนณตุลงสุกะละูุ้ชงสีหะพระยักขีปาชัยยะชัยยะวะลุนนะมุขะยาตาชิตาชิตาเสนาลีปูณะสุทธินาละดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะพระละนีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะทะละนีสานติงสัทธาชัยยะชัยยะ มังกราลัญยาพระวัคเหยยชยะชยะวะลุณนยะเขชยะชยะลักขเสสุละภุชเตชาชยะชยะพัมเมนทะทะนาชยะชยะราชาธิราชชัยชยะชยะปะทวิงทพันชยะชยะอลาหันตาปันเจกะพุทธสาวังชยะชยะมะเหสุโล ฮะโลหะลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุลโขชัยยะชัยยะนาโกวิรุหะโกวิลุปะโขจันทิมาละวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวะลุโนปิจะอัติวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตระัตถโกอัตถาละสะมหาเทวาสิทธิตาบาสะอัะโยอิสิโน สาวกาสัสภาชัยยะลาโมภะกะพระวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโคโจะทะสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะสตถีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยอมังคะลังชัยโยปิพุทธสสิลิมัตโตอะยังมาลัตตะจะปาปิมะโต ปะลาชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมธิตาชัยยะตถาพัมมะฆนามเหสีโนชัยโยปิพุทธะสิลิมะโตอายังมาลสะจะปาปิมะโตปะลาชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมติตาชัยยะตถาอินทะนามเหสีโนชัยโยปิพุทธะสิลิมะโตอายังมาลสะจะปาปิมะโต ปาละชะโยอุโกสยามโพธิมันเทปะโมติตาชยะตาาเทวขนะมเหสีโนไชโยปิพุทธสสิลิมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปาละชะโยอุโกสยามโพธิมันเทปะโมติตาชยตาทาสุปันนะะนามเหสีโนชโยปิพุทธสสิลิมโตอายังมารัสสะ จปาปิมะโตปะลาชโยอุโคโสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตะตถานาคะคะนามะเหสีโนชัยโยปิพุทธะสิลิมะโตอายังมาละสะจะ ปาปิมโตปะลาชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตาาสะพัมมะคะนามเหซีโนชยันโตโพธิยามมเลสักยานังนันทิวัฒโนอวังตวังวิชโยหุยชยสุชยมังคะเลปลาชิตปัลังเกีเตปะทาวิโปคะเลพิเสเกสัพพะพุทธานังอะครปโตปโมทติสุนาคัตังทุมังคังสุปาพาตังสุขติตังสุขโนสุหโตจะสุขิธรรมะมัจเรสุปัทกีนางกายะกัมมังวาจะกัมมังวันนี้ทีนะปัทกีนางมโนกัมมังวันนี้ทีเต ปัทคีนาปัทคีนานิกาตวานะละพันตเถปัทคีเนเตอัตถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนโลกาสุกิตาโหทะสหะสัพเพหิยาตพีสุนันตตโหนโตเยเทวาอจมินฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพะทาลักขันตุสัพพะสัตนานักขันตุชินะสาสานยากาจิต ปัทนาเตสังสเพปูเลนตุมโนละถายุตตะกาเลปวัดสันตุวัดสังวัดสาวาลาหาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถาละหังบทสวดธรรมะนิยามตังสุเอวัมเมสุตังเอกังสมัยังพะคะวาสาวัติยังวิหะละติเต เช,เชตะวะเนานาะปินทิกัตะอาระเมตตตะ,ตะละโขพัคขวาภิกขูอามันเตสิภิกขะโวติพระทันเตติเตภิกขูพักขว,วกะโตปัจจโสสงพัคขวาเอตะทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุป,ปาทาวาตถาคตานังทิตาวะ สาธาตุธรรมทิตะตะตาธรรมนิยามะตาะทะเพสังขาราอนาิจจติตังตถาคะโตอภิสัมพุทธะติอภิสเมติอภิสัมพุทธคิตวาอภิสเปตวาอาจิคิตอาจิกะเตเทเสติปัญญะเปติปันทะเปติวิ วะละติวิภะชะติอุต,ตานีกะโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานางทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราทุกข,ขาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธ ชะติอภิสเมติอภิสัมพุทธชิตตวาอภิสเมตวาอาจิตขติเทเสติปัญญะเปติปัฏฐเปติวิวะละติวิภะชะติอุตตานีกะโลนติสเพสังขาลาทุกขาติอุปาทาวา พิกเวตถาคตานังอนุป,ปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะท,ทิตตาธรรมะนิยามตาสัพเพธรรม,มาอนัตติตังตถาคโตอภิสัมพุทธะติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอาจิขติเทเสติปัญญา เปติปัตถะเปติวิวะละติวิภะชติอุตตานีกะโลติสัพเพธรรมาอะนัตตาติอิทะมะโวจะพะะวาอัตตามนาเตภิกขุพะขวะโตภาสีตังอะภินันทุนติบทสวดพัทเทกะรัตตคาถาอะตีตังนานะวาคะเมยยะ นับปติกลางเขะอะนาคต่างบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวง์สิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตามปะหีนันตังอปัดตันจะอะนาคะต่างสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัดจุดปันนันจะโยธร,รมมัง ตัดถตัถวิปัสต,ติอสังหิรังอสังกุป,ปังตังวิทามนุพระโูหะเยผู้ใดเห็นทมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างจมแจ้งไม่งงเงันคอน,คนแคนเขาควรเพราะคูณอาการเช่นนั้นไว้อัเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามะละนางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ความใครจะรู้ ความตายแม้พุ่งนี้นะฮิโนสังขะลันเตนะมะหาเสเนนะมัจจุนาการผัดเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเทนามากย่ไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงหะโหรัต,ตะมะตันทิตังตังเวพัเทกะรัตโตติสันโตอา จิกะเตะมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจขานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้มีอยู่ผู้เป็นอยู่แม้เพียงลาตีเดียวก็น่าชมสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและลูกทำนามทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกข้าสังคารคือร่างกายจิตใจและโลกธรรมน้นำธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอะนัตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารละไไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุกวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวัดสังมะยามะลิตับพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มะระณะปะลิโยสานังเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมอันนี้ยะต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมะระนางเมนิยะต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอะยัง กาโย ο. อะจีลังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอัปเปตะวิญญาโยขันปัสจกวิญญาณชุดโทอันเขาถิ้งเสียแล้วอะธิเศษสติจากนอนทับปัทถวิงตึ่งแผ่นดินกะลิงคะลังอิวะปะดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนเฟืนนิทัดถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุชนติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสาอูปาสมทุทโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตมะลินมะลันติจะถัดทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะ,มะลิงสุจะมะลิสะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายสั เทวะหังมาลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตทิเมเอตทะสังยะสะโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลยบทตวดเมตตาย,ยัางกินจิยังกินจิกูสลังกัมมังสพเพหิพระเตหิกัตังปุญยางโนอนุโมทันตุสุนันตุโพโตเย เทวาอาจจะมิงถาเนอธิคตาทีขายุกาสัทธาโหตุสุกิตาโหตุทุกขาปะมุตจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัเพกยาติกาสุกิตาโหตุสุกขาปะมุตจันตุสัเพอะยาติกาสุกิตาโหตุทุกขาปะมุตจันตุสัเพปิสายัปสัเพยักษขาสัเพเปตา สุขิตาโหตุทุกขาปะมุตจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชายสุขิตาโหตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพนักขัตาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุลจันตุสัพเพเทวสาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุลจันตุสัพเพสามตินางสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวง,งปูท่ทวดนโมพุทธิตโตคันติมายะติภว,วานนโมพุทธิตโตคันติมายะติภว,วานนโมพุทธิตโตคันติมายะติภวาปัตติทานะคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูปเปคะเลโพธิคะเลต,ตะหิงตะหิงตาธรรมะทาเนนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกะโลนเตทะวิหาระมันทะเลเถลาจะมัชชานะวากาจะพิกขะโว สารามิกาธานะปะติอุปาสากาคามาจะเทสานิคมาจะอิจลาสัปานะภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาผู้ชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทะโภปะปาติกานิยานิกังธรรมะวะลังปะ ติจะเตสพเพปิทุกขะสะกะโลนตุสังขะยังถาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมมัติะลาจะปุกคะลาสังคโคโหตุสัมมัตโวะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหรขะตุสัตธรรมโมสพเพปิธรรมะจาริโนูุทิงสมปาปุเนยามะธรรมเมอาลิยป,ปะ เวทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาส,าสนสัมมาทาลังประเวทฉันโตกาเลเทโวปะวัตจะตุวุทธิภาวายะสตตานังสมิทธัทงเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตะละชังนิจจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพปทาเท ตาอุยโยชน,นะขาถาทุกขปปตาจะมีทุกขาะยะปะตาจะมีพยาทุกขาปตาจะมีทวพาโขตุทัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหีสัพพะตังปุญญะสัมปะทังสัพเพเท е วานโนทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัท,ทายะสีลังลักขันตุสัพปทาพระวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตากตาตูมังกลาคตาอ โอตูตัพพังตุมังคลังกันตูตาปเทวตาสัพพะพุทานุภาเวนะตติโตูนี้ลันตลังโอตูตัพพังตุมังคลังกันตูตาปเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะตติโตูนี้ลันตลังโัพังตมังลังกันตปเวตตาะตุภนะตินี้ลันตลังเบพุทธารัตาปเกานจะยังพลังอาหารตาจะเตชนะละขัมนามิสัปปะโสสัเบปุทธาภรัตาปเทกานจะยังพระลังอาหารตาจะเตชนะละขังมนามิสัปปะโส ปัจเจกานาจายังพระลังอรหันตานาจเตเฉนะลักขังมันธามิสัมปโสสัพเพิุทธาภรลปตาปัจเจกานาจายังพระลังอรหันตานาจเตเฉนะลักขังมันธามิสัมปโสสัพเพิุทธาภรลปตาปัจเจกานาจายังพระลังอรหันตานาจเตเฉนะลักขังมันธามิสัมปโส ตบทาพระปตาปตบเจกนัยจะยงพระลังอรหัรตานาจตเชนะละกธมบันธมิตรสปรสตบทาพระปตาปตบเจกนัยจะยงพระลังอรหันตานาจตเชนะละกธมันธมิสปรสตเบผพุทาพระปตาปตบเจกนัยจะยงพระลังอาหันตานาจตเชนะลักธมบันธมิตรสรรพสุตเบทาพระปตบปตเจกนัยจะยงพระลังอรหันตานาจตเชนะรักธามันธมิสปพส้วยพำนาจแห่งาานับับุลที่ข้าพเจ้าได้ทรวจสอบทายายพระพุทธมนนี้ครับเจ้า ขนมก้าอ,อุทิศถวายเป็นพระราชอุสน์แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิิกิิ์พระบระลมราชินีนาถพระบระลมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสเดจสู่สวรรค์คาายขอนนในส่นแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นธรรมพระทิ่มงคลแก่ข้าพระเจ้าให้แค้วค่า,าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงขอ ให้มีรายได้อันสุดเฉลี่มั่นคงเป็นสัมมาทีอันชอบทำคำว่าไม่มีอดยยอยากยากจนขออยากได้มีใจข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามาีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดปฏิทิดประทาพนพรน้อมทรง อนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิตายอดทีทั้งไปไทยแล,ไและไฟลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่ทำถึงอมเล็ได้จดท่างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธิ์านุภาพอัรตักขึอํอำนวยผลให้เป็นที่มงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกการเธอท้าทุก